ดูกันต่อนะครับเพื่อนๆอีก2กล่องนะครับ แล้วก็มาดูคลิปถัดไปนะครับ รีบกดติดตามนะครับ ว่าเพื่อนๆส่งอะไรมาขายกันอีกนะครับ เพื่อนๆก็มีส่งของมาขายนะครับ แล้วก็มีมาซื้อด้วยนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ เพราะสินค้าโดนนะครับ เพราะสินค้าโดนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็มาดูพร้อมกันดังนี้นะครับ อยากรู้จังเลยนะครับ ว่าในนี้นะครับจะมีอะไรนะครับนี่ครับแกะมาหมดแล้วนะครับ มีดังนี้ดังนี้นะครับ เห็นกันพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยโอกาสเป็นของเพื่อนๆที่ได้เห็นก่อนนะครับ ก็จริงๆก็คือไม่รู้นะครับ เห็นพร้อมกันพร้อมกันแบบนี้นะครับเรามาดูกันเลยว่าเพื่อนๆนะครับ ส่งอะไรมาเอ่ยนะครับ เบาๆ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  อะไรนะครับอะไรโอ้ยสวยครับ สวยครับสวยนี่ครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อเลยละครับ ใครเห็นก่อนนะครับ ก็จะเป็นโอกาสนะครับ นี่คือหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับสิ่งที่รอคอยนะครับสำหรับนะครับ เพื่อนนะครับ <laughs> โอเค หลายโรงเรียนเลยนะครับ บอกตรงๆว่าตีก็ศิษย์ม่วงขาวนะครับ ลูกพระพิฆเนศเหมือนกันนะครับ เหรียญพระพิฆเนศนะครับ เหรียญละ300 บาทครับเพื่อนๆเหรียญละนะครับ300 บาทครับผมเหรียญพระพิฆเนศนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ100 ปีกรมศิลปากรนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่หายากนะครับ รองจากเหรียญพญาครุฑเลยนะครับ เหรียญพญาครุฑ500 เหรียญนะครับ พระพิฆเนศนี้นะครับ300 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามานับดูนะครับว่าได้มากี่เหรียญนะครับ1เหรียญ2เหรียญนะครับ3เหรียญนะครับ4เหรียญนะครับ5เหรียญนะครับ6เหรียญนะครับ7เหรียญนะครับ และก็นะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7นะครับ อยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆนะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับ เหรียญพระพิฆเนศนะครับ เหรียญ10 บาท2สีนะครับ100 ปีกรมศิลปากรนะครับ รีบกดติดตามนะครับ และจะเห็นทั้ง ID และก็เบอร์นะครับ เข้าไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ แล้วมาดูกล่องถัดไปนะครับ ว่าในกล่องถัดไปนะครับ จะมีอะไรนะครับ ด่วนได้ด่วนรีบได้รีบนะครับ มีเพียง 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เหรียญละ300 บาทครับ